ลักษณะของสัญญาเนาะเนี่ยครับก็พูดง่ายๆว่าจริงๆแล้วใช้ เงินทุนน้อยมากนะครับเราไปดูที่ตัวหลักประกันนะครับอย่างที่พี่ฮั่นบอกเมื่อกี้นี้เลยนะครับหลักประกันนี่เราใช้แค่ ตอนนี้ประมาณ900 บาทประมาณ 1,000 บาทเนาะพี่ฮั่นเนาะประมาณนี้เลย
ครับประมาณนั้นครับ
นะครับ 1,000 บาทต่อสัญญานะครับ 1,000 บาทต่อสัญญานะครับ
อืม
1,000 บาทต่อสัญญาเนี่ยถ้าราคาของ คือต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับทุกท่าน สำหรับใครที่อยากจะลองเทรดดูเนี่ย ไม่ใช่ว่าเรามีเงิน 1,000 บาท แล้วเราจะไปเปิด US ดอลลาร์ไทยบาทเนี่ย1คอนนะครับคือถามว่าเปิดได้ไหมมันเปิดได้นะแต่เราจะต้องมีการเผื่อเขาเรียกว่าเป็นการเผื่อ margin of safety เอาไว้เพราะว่า จุดที่เราเข้าซื้อเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ ถูกทางแล้วมีกำไรในทันที มันอาจจะมีความผันผวนและอาจจะทำให้เราติดลบอยู่ในช่วงระยะแรกซึ่งมันเกิดขึ้นได้นะครับแต่การติดลบอยู่ในระยะแรกเนี่ยหากเรามีวงเงินเพียงพอนะครับในการ support ความผันผวนตรงนี้นะครับแล้วเมื่อราคาเนี่ยกลับมาอยู่ในแนวโน้มตามแผนที่เราวางเอาไว้เนี่ยมันก็จะกลับมาทำกำไรได้ซึ่งเมื่อกี้นี้ก็คือ1สตางค์ของอัตราแลกเปลี่ยน1สตางค์ของอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยมันจะให้ผลตอบแทนเราอยู่ที่10บาทถูกไหมครับพี่ฮั่น
ถูกครับ
บวกลบ10บาทนะบวกลบ10บาทความหมายคือถ้าถูกทางเนี่ย1สตางค์เนี่ยเราจะมีกำไร10บาทคือถ้าถูกทางนะครับแต่ถ้าผิดทางนะครับในทางตรงกันข้ามถ้าผิดทาง1สตางค์เนี่ยเราก็จะขาดทุน10บาทเช่นกัน นะครับทุกท่านจะเห็นได้เลยนะครับว่าในความเป็นจริงแล้วเราวางหลักทรัพย์นะครับค้ำประกันไว้เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยนะครับประมาณ 1,000 บาทหรือเราจะเผื่อ margin of safety ไว้สัก 1,500 หรือ 2,000 บาทต่อ1สัญญาก็ได้ครับแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการ วางหลักประกันที่ safety รองรับความผันผวนในช่วงเริ่มต้นของการเทรดนะครับทุกท่านทีนี้เราไปดูกันตอนนี้ครับนี่เลยนี่คือสภาพ ราคานะ ของตัว US ดอลลาร์ future ของไทยเรานะครับทุกท่านซึ่งต้องบอกว่า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ลงมาทำแนวรับนะประมาณ32บาท30ครับพี่ฮั่นครับในโซนนี้ ในโซนนี้เลย32บาท30ตังค์นะครับประมาณนี้ซึ่ง โดยส่วนตัวผมนะครับผมมองว่า หากดอลลาร์ไทยบาทในช่วงนี้นะครับไม่ต่ำไปกว่า32บาท30ตังค์ตรงนี้เนี่ย ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยเราอาจจะมองว่าเป็นกรอบที่จะสวิงกลับไปในโซนด้านบนได้นะครับซึ่งโซนด้านบนเนี่ยเราเห็นแนวต้านที่ สำคัญนะครับหรือว่าโซนราคาที่สำคัญอยู่ราวๆสัก34บาท50ตังค์ แถวๆนี้นะครับ34บาท50ตังค์อันนี้ก็คือเป็นกรอบใหญ่เลยนะครับแต่ต้องบอกว่าในกรอบพักตัวใหญ่ๆเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตัว US ดอลลาร์ไทยบาทเนี่ยนะครับตัว US ดอลลาร์ไทยบาทเนี่ยนะครับดอลลาร์ future ของเราเนี่ยก่อนที่เขาจะปรับลงไปแตะ32บาท30นะครับ เขาเคยมีกรอบราคาที่เป็นโซน เรียกได้ว่าเป็นโซน sideway กรอบใหญ่แล้วกันก่อนหน้านี้อยู่ในโซนประมาณนี้ ในโซนประมาณนี้นะครับเราจะเห็นอยู่นะครับว่าโอเคราคามามี double bottom นะครับ triple bottom แล้วก็มี double top เกิดขึ้นนะครับซึ่งหลังจากที่ราคาหลุดโซนนี้มาแล้วนะครับก็จะมาเล่นกรอบล่างเราจะเห็นนะครับว่า ราคาเนี่ยนะครับพอหลุดลงมาแล้วก็มาสวิงอยู่ในกรอบนี้นะครับนี่ครับนี่ขึ้นไปเพราะฉะนั้น ตอนนี้ผมแบ่ง US ดอลลาร์ไทยบาทเนี่ยโซนการเล่นเป็น2โซนอันนี้ก็คือโซนที่1นะครับอันนี้ก็คือเป็นโซนที่2ซึ่งแน่นอนว่าในกรอบราคา2กรอบนี้เนี่ยเราสามารถใช้ตัวแบ่งนะครับแถวแถว33บาท20ตังค์นะครับ33บาท20ตังค์เนี่ยเราสามารถใช้กรอบนี้เนี่ยหากราคามีการเปลี่ยนกรอบในการเล่น เปลี่ยนกรอบในการเล่นจากโซน1เนี่ยขึ้นไปเล่นโซนบนที่โซน2เนี่ยเรามีโอกาสที่จะระยะการทำกำไรเนี่ยไปจนถึงแนวต้านด้านบนได้เลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่าภาพที่เรามองเนี่ยเป็นภาพของการใช้ปัจจัยด้านเทคนิคมันยังไม่ได้รวมปัจจัยสภาวะรอบด้านอีเวนต์สถานการณ์ต่างๆหรือสภาวะสงครามที่ดูเหมือนจะ เงียบสงบลงนะเหมือนจะไปในทางที่ดี
อืม
ซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะส่งผลต่อค่าเงินบาทด้วยคือจริงๆมันไม่ได้ส่งผลต่อค่าเงินบาทโดยตรงหรอกแต่แน่นอนว่ามันส่งผลต่อ US ดอลลาร์นะครับแล้วก็มันก็เลยมาเป็นกระทบอัตราแลกเปลี่ยนของเรานะครับทุกท่านอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งซึ่งผมกำลังจะบอกทุกท่านแบบนี้ว่าการใช้ ตำแหน่งการ leverage เนี่ยผมจะให้ไอเดียประมาณนี้อันนี้เป็นแนวทางนะครับที่ผมอยากจะยกตัวอย่างให้ฟังว่าแล้วอย่างเงี้ยเราควรจะ วาง position ยังไงจัด sizing ยังไงจุด cut loss เป็นยังไง
อืม
trading system เป็นยังไงอันนี้ผมจะแชร์ไอเดียให้ฟังนะครับสมมุติว่าโอเค
ครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวขออนุญาตนิดเดียวครับก็คือว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นซีรีส์
นะครับ
M นะครับ น่าจะเป็นราคาของซีรีส์
ครับผม
M ซึ่งจะหมดอายุภายในสิ้นเดือนนี้นะครับถ้าเกิดจะเล่นเนี่ยเป็นภาพนี้ได้นะครับแล้วก็แต่ถ้าเกิดว่าดีกว่านี้
ก็คือเราต้องไป execute ในซีรีส์ถัดไปแล้วเนาะ
ใช่ๆก็คือเป็นซีรีส์ U น่าจะ work กว่านะครับผมเพราะว่าซีรีส์ M เล่นได้อยู่นะ
ซีรีส์ U ไปเลย
volume เนี่ยยังมีอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะเล่นอีกทีต้องเป็น
ครับ
U เลยครับ ผมว่า U ก็น่าสนใจ
ตัวนี้ไปเลย ตัว U ไปเลย
ใช่นะครับ
นะครับ
อาใช่ครับขอโทษทีครับคุณนัทครับ
ขอบคุณครับพี่ฮั่นครับ
ครับผม
ขอบคุณครับพี่ฮั่น
อืม
เพราะฉะนั้นภาพที่เรามองตอนนี้นะครับถ้าเราดูจากกราฟสมมุติอันนี้ผมเป็นคนติดการใช้ Trading View เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีตัว Swiss Series อยู่ ตัว Swiss Contract Series อยู่ อย่างที่ท่านบอกเลยเมื่อกี้นี้ว่ามันกำลังจะหมดนะครับซีรีส์ M แล้วเร็วๆนี้แหละนะครับ และเดี๋ยวมันกำลังจะเปลี่ยนไปเป็นซีรีส์
ครับ
U นะ เราก็ไป action กันที่ซีรีส์ U นะครับ โอเค ขอบคุณครับพี่ท่านครับ ในจุดนี้มาเรามาพูดถึงเรื่องของโอเค จากเมื่อกี้นี้เราบอกว่า เอาล่ะ แล้วถ้าเมื่อกี้เรา มีเงินอยู่พันบาทนะครับ หรือประมาณ 1,500 บาทเนี่ย เราจะมีmargin of safety ประมาณหนึ่ง แล้วเราไปเทรดเนี่ยนะครับ1สัญญากับการวางเงิน วาง position ตรงนี้ action ตรงนี้ cut loss ตรงไหน ratio มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูว่า เป็นการยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าหากเราใช้สินค้า leverage เนี่ยเมื่อเทียบกับอัตราผลตอบแทนของเงินทุนแล้วเนี่ยสัดส่วนของการเติบโตของเงินเนี่ยของเราเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เราไปดูกันนะครับตัวอย่างนะครับก็ สมมุติว่าตรงจุดนี้เนี่ยถ้าราคาขึ้นมาอยู่ในโซนบนนะครับที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็เราจะใช้จุดนี้ในการเปิด position นะครับ สมมุติว่าเราอาจจะเปิด long นะครับเราบวก long เข้าไปในส่วนนี้นะครับผมนะ long ไป1 con นะฮะ1 con ที่ ต้นทุนราวๆประมาณสัก33.25 แล้วกันกลมๆนะครับ 33.25 แล้วกันกลมๆนะครับนี่ตรงนี้เลย นะครับเรา long ไป1 con นะ 33.25 ซึ่งเราอาจจะมีการวาง margin ไว้นะครับผม วาง margin ไว้ซึ่งผมเองก็จะแนะนำนะครับว่าเราอาจจะต้องเผื่อ off safety เพราะว่าโบรกเกอร์เนี่ยตัวตลาดเนี่ยเขาเรียกหลักทรัพย์ค้ำประกันเบื้องต้นไว้ประมาณ 1,000 บาท เราอาจจะเผื่อระยะไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับ ถ้าจะให้ดีเนี่ยอาจจะต้องเผื่ออย่างน้อย โดยส่วนตัวผมนะถ้าเอาแบบปลอดภัยหน่อย ไม่ต้องเจอ max ไม่ต้องเจอดาวที่สูงมากเนี่ยเราอาจจะต้องวางไว้ถึง3เท่ายกตัวอย่างเช่น1 con เนี่ยนะครับตลาดเรียกไว้ 1,000 เราจะต้องวาง 3,000 แต่ถามว่าถ้าเราคิดว่าเราอยู่ในระยะที่เราควบคุมแล้วก็ป้องกันความเสี่ยงได้เนี่ยเราจะลดมาเหลือสัก2เท่าก็ได้นะครับผมสมมุติว่าเราวาง margin ไว้สักประมาณ 2,000 บาทนะครับผมนะ2,000 บาทนะครับ 2,000 บาท นี่ครับ 2,000 บาทโอเคซึ่งในระยะนี้เนี่ยถ้าราคาขึ้นไปจนถึงเป้าด้านบนนะครับก็คือประมาณสัก 34.5 บาท นะครับอันนี้คือ target เนาะ ก็คือ target ของเรานะคือ
ครับ
target ของเราเดี๋ยวเราลองมาคำนวณกันดูสำหรับใครที่รู้สึกว่ายังไม่เคยเล่น TFEX เลยยังไม่เคยใช้ leverage product เลยเนี่ยนะครับมันยากไหมมันคำนวณยากไหมมันวางแผนยากไหมมันเสี่ยงแค่ไหนแล้วเราป้องกันได้ดีแค่ไหนเดี๋ยวผมจะลองคำนวณให้ดูนะครับคร่าวๆเลยนะครับผมนะซึ่งเป้าหมายแล้วกันนะครับเป้าหมายราคาของเราเนี่ยนะครับ target ของเราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 34 บาท 50 ตังค์นะครับซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าในเคสนี้เนี่ยถ้าเราเข้าที่ 33 บาทนะครับ33 บาท 25 ตังค์นะครับ33 บาท 25 ตังค์เนี่ยถ้าขึ้นไปถึงตัว 34 บาท 50 ตังค์เนี่ยเราจะมีโอกาสกำไร 1 บาทกับ 25 ตังค์ นะครับ1บาทกับ25ตังค์ซึ่ง1บาทกับ25ตังค์นะครับหลักการคืออย่างนี้1สตางค์เราบวกลบ10บาท10สตางค์เราบวกลบ100บาท1บาทเราบวกลบ 1,000 บาทถูกไหมครับพี่ฮัน
ครับ ใช่ครับ
งั้นแสดงว่า 1.25 เนี่ยนะครับ 1.25 เนี่ยเราคูณ 1,000 ไปเลย นะครับเราคูณ 1,000 ไปเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราดูนะครับจริงๆแล้วตามพื้นฐานของตัวเนี่ยนะครับก็คือลักษณะของสัญญานะครับเนี่ยเขาจะบอกแล้วว่าขนาดของสัญญาเนี่ยคือ 1,000 USD นะครับคือถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเนี่ยครับ 0.01 หรือเทียบเท่า 10 บาทต่อสัญญานั่นเองนะครับจุดทศนิยมนะครับ 0.01 แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันเป็น 1 บาทมันก็คือ 1,000 นั่นเองนะครับทุกท่านงั้นจากในเคสนี้เนี่ยเท่ากับว่าเราจะมีกำไรนะครับ
ถูกครับ
1,250 บาทครับผม จริงๆแล้ว 1,250 บาทเนี่ยนะครับเทียบเท่าสัดส่วนตรงนี้เนี่ยต้องบอกทุกท่านตามตรงก่อนนะครับว่าถ้าเทียบกับ margin ที่โบรกเรียกเนี่ยอันนี้กำไรเกิน 100% แล้ว แต่เราโอเคเรามีการวาง
ใช่ครับ
safe
อืม
ไว้ เรามีการเผื่อ safety เอาไว้ด้วยนะฮะทุกท่านเผื่อ safety เอาไว้ด้วยนะครับในเคสนี้แล้วหลายท่านก็ถามว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเกิด มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันล่ะ แล้วเกิดมันไม่ได้ไปในทิศทางขาขึ้นเนี่ยที่เราวางแผนเอาไว้เนี่ย เราจะ cut loss กันตรงไหนความเสี่ยงเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ความเสี่ยงมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับซึ่งระยะจุดที่เราเข้าเนี่ยมันอาจจะอยู่สักประมาณ 33.25 จุดที่เรา cut loss เนี่ยแน่นอนว่ามันก็ต้องต่ำลงมาจากเส้นแนวที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ 33.25 ผมให้จุด cut loss เนี่ยเผื่ออัตราการสวิงไว้เลยนะครับอยู่ที่ประมาณสัก33 บาทกลมๆแล้วกัน33 บาทกลมๆเลยแล้วกันนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราเข้าไปที่นะครับ 33.25 แล้วจุด cut เราอยู่ที่33 บาทเนี่ยนะครับระยะ cut loss เราอยู่ที่ประมาณ25 ตังค์นะครับ25 ตังค์นะครับ25 ตังค์เนี่ยลบ25 ตังค์คูณพันเข้าไปครับ นะครับก็คือเราจะติดลบถ้าเกิดว่าครั้งนี้ไม่เป็นไปตามแผนหรือว่าตลาดนะครับบรรยากาศตลาดเกิดมีสถานการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นอีกแล้วค่าเงินเนี่ยนะครับมันก็ผันผวนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับแล้วเราก็ position ไปแล้วเนี่ยเราก็ติดลบอยู่ที่250 บาทครับทุกท่าน ทุกท่านจะเห็นเลยนะครับว่าอัตราส่วนตรงนี้แล้วเนี่ย ถ้าเราดูดีๆถ้าเราเทียบกันระหว่าง risk reward ratio และ ratio แล้วนะฮะ เทียบอัตราส่วน risk reward ratio แล้วเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า risk ก็คือความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันประมาณ250 บาท ซึ่งถามว่า250 บาทเนี้ยเราก็สามารถใช้ตัวโปรแกรมเนี่ยนะครับตัวแพลตฟอร์มเทรดของเราเนี่ยตั้ง stop loss ได้ใช่ไหมครับพี่ฮันแบบนี้ เราก็ตั้ง stop loss ไว้ที่ซิ่งเลยครับ33
ถูกครับ
บาทซึ่งนั่นก็หมายความว่าเมื่อใดก็ตามที่ราคาของอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยจากจุดที่เราเข้าเนี่ยแล้วมันผิดทางเรา cut loss ไปที่33 บาทหรือเราติดลบประมาณ25 ตังค์นะครับติดลบ25 ตังค์คูณพันเข้าไปเนี่ยเราติดลบ250 บาทต่อคอนครับ 250 บาทต่อคอนนะครับ แต่เมื่อเทียบกับถ้าครั้งนี้ มันเป็นไปตามแผน เป็นไปตามแผนนะครับ ครั้งนี้เรามีโอกาสแลก reward ครับ นะครับ reward กลับมาที่1,250 นะครับ ถ้าเทียบตาม ratio แล้วก็คืออันนี้เรียกว่า 5 ต่อ 1 เลยนะครับท่าน นะครับ ซึ่ง นั่นคือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเปรียบเทียบให้ท่านได้ดูนะครับว่าการใช้ตัว leverage product เนี่ย มันสามารถที่จะใช้ทุนน้อยนะครับ แล้วหาผลตอบแทนที่คุ้มค่าได้ แต่สิ่งที่มันสำคัญมากกว่านั้นก็คือในทางตรงกันข้าม อย่างที่ผมเกริ่นไปในตอนต้นว่า โอเคแหละ ถ้าเราใช้มันผิดวิธีหรือไม่ได้ป้องกันหรือไม่ได้ควบคุมความเสี่ยงเนี่ย ในทางตรงข้ามหากสมมุติว่าจุดที่เราเข้าไป 33.25 เนี่ยนะครับ แล้วมันเกิดไม่ได้ขึ้นตามที่เราวางแผนเอาไว้เนี่ยมันลงนะครับ มันลดลง แต่เราก็ไม่ cut loss ครับ ปล่อยให้มันลงไปเรื่อยๆแบบนี้ ในความเป็นจริงคือเราไม่ได้ควบคุมและป้องกันความเสี่ยง ในความเป็นจริงคือการขาดทุนมันก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทุกท่าน เพราะฉะนั้นในแง่มุมหนึ่งก็คือตัวสินค้าที่เป็น leverage product เนี่ย เราจะละเลยการควบคุมหรือการป้องกันความเสี่ยงไม่ได้เลยนะครับทุกท่าน นะเราจะปล่อยปละละเลยการควบคุมหรือการป้องกันความเสี่ยงไม่ได้เลยนะครับงั้นเครื่องมือที่มันจำเป็นมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น stop loss ก็ดีนะครับ อันเนี้ยเราควรจำเป็นจะต้องนำมาใช้กับการเทรดสินค้า leverage product นะครับทุกท่าน